อ่า ขอตาเพิ่น ตรงนี้เนาะ ตรงตรงเพิ่นแตกนี่เพิ่นเอิ้นอ่า อ่า ท่อนขอตาเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นจะบาง บางที่ก็จะมีค่ะพี่น้องคะ ท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียเนาะ คันจะให้ดีเราก็บ่ต้องเอาท่อนที่เพิ่นแก่หลายค่ะพี่น้อง คันแก่หลายบางทีก็มีท่อนนี่เนาะ คือลำมัน เอ่อ มันก็จะแตกยอดอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ ในนาเราก็ไปปล่อยไปเลี้ยงบ่ได้ค่ะพี่น้อง งัวก็ต้องขังคอกเนาะ เออ เราก็ต้องหาอาหารให้เพิ่น ก็เป็นเฟียงเนาะ เป็นฟางอัดก้อน หญ้าเนเปียปลูกไว้ให้งัวค่ะพี่น้องเนาะ เป็นอันนี้อาหารให้งัวจะดีค่ะพี่น้อง ยอดก็จะอวบจะสวยเนาะ ตามที่แม่เดบปลูกมาเนาะ อันนี้คือประสบการณ์ของแม่เดบ อ่า ที่เคยปลูกเคยทำมา คันเราเอาท่อนพันธุ์ขนาดแบบว่าพอดีเนาะ เราบ่ต้องเอาแก่หลายค่ะพี่น้อง อืม บ่ต้องแก่หลายแล้วก็บ่เอาให้ตัดได้ แม่เดบจะทำคลิปให้เบิ่งเวลาปลูกเนาะค่ะเนาะ เออ บางคนก็บ่รู้วิธีการปลูกคือกันค่ะ <laughs> ไปเห็นเพิ่นปลูกเนาะ เพิ่นก็จะเสียบ อ่า คือ คันเราเอาท่อนพันธุ์ขนาดแบบว่าพอดีเนาะ เราบ่ต้องเอาแก่หลายค่ะพี่น้อง อืม บ่ต้องแก่หลายแล้วก็บ่เอาให้ตัดได้ปะก็บ่เป็นหยังก็ติดดีคือกัน แต่ว่าก็จะเฮ็ดยากเนาะ อืม จะเฮ็ดได้ช้ากว่าที่เราแช่ไว้ แบบว่าเพิ่นกำลังแตกเนาะ ท่อนกลาง มาดูหญ้ากันค่ะพี่น้องคะ หญ้าที่แม่เดบตัด อ่า ชำไว้เนาะ แช่น้ำไว้ค่ะพี่น้อง เพื่อจะไปหน้าเราก็ไปปล่อยไปเลี้ยงบ่ได้ค่ะพี่น้อง งัวก็ต้องขังคอกเนาะ เออ เราก็ต้องหาอาหารให้เพิ่น ก็เป็นเฟียงเนาะ เป็นฟางอัดก้อนนี่เนาะ คือลำมัน เออ มันก็จะแตกยอดอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะพันกันเบิ่ง อ่า ท่อนนี้แตกฮอดไอ้ท่อนข้างบนเลย อืม เวลาเราปลูกเราก็จะนอนลงเนาะ ไอ้นอนลง เดี๋ยวนี้เนาะ คือลำมัน เออ มันก็จะแตกยอดอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ งัวเนาะ เราก็ต้องมีแหล่งอาหาร เราเลี้ยงงัวเราก็ต้องมีแหล่งอาหารให้เพิ่นค่ะพี่น้อง สิไปอาศัยแต่หญ้าธรรมชาติเนาะ หน้าฝนนี่เพิ่นก็เฮ็ดไร่ใส่เตรียมไปปลูกเนาะ อ่า หญ้าเนเปียนะคะ อ่า เป็นหญ้าเนเปีย เบิ่งเพิ่นแตกรากแตกอันนี้ออกมาเต็มเลยค่ะพี่น้อง แม่เด็บเอาไว้หลายคืนหลายรากเพิ่นก็จะพันกันเบิ่ง อ่า ท่อนนี้แตกฮอดไอ้ท่อนข้างบนเลย อืม เวลาเราปลูกเราก็จะนอนลงเนาะ ไอ้นอนลง เดี๋ยวอันนี้แตกรากแบบหลายเลยค่ะพี่น้อง เฮาคันแช่ไว้หลายคืนมันก็จะ เวลาเราปลูกมันก็จะเอาไปยากแน่ เวลาเราดึงขึ้นรากเพิ่นก็จะพันกันเนาะพี่น้อง รากจะพันกันแบบนี้ นี่ มันก็จะดึงขึ้นยาก แต่อันนี้แตกรากแบบหลายเลยค่ะพี่น้อง เฮาคันแช่ไว้หลายคืนมันก็จะ เวลาเราปลูกมันก็จะเอาไปยากแน่ เวลาเราดึงขึ้นรากเพิ่นก็จะพัน รากเพิ่นก็จะพันกันเบิ่ง อ่า ท่อนนี้แตกฮอดไอ้ท่อนข้างบนเลย อืม เวลาเราปลูกเราก็จะนอนลงเนาะ ไอ้นอนลง เดี๋ยวท่อนไอ้โคนเพิ่นก็จะแตกเร็วกว่าท่อนไอ้ท่อนกลางลำเพิ่นค่ะพี่น้องอืมจะแตกยอดดีกว่า อันอันนี้เป็นท่อนกลางๆลำเพิ่นเนาะค่ะท่อนกลางลำที่แม่เดฟให้เบิ่งตะกี้นี่ก็คือเป็นโคนเพิ่นเนาะเออนี่เนาะคือลำมันเออมันก็จะแตกยอดอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะเพิ่นนี่ก็จะเอ่อแตกช้าแหน่แตกยอดช้ากว่าอันนี้เนาะแต่ว่ารากก็ออกยาวคือกันล่ะค่ะพี่น้องอืมรากก็ออกแบบยาวแตกตาดีอยู่ค่ะพี่น้องคะท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียเนาะคันจะให้ดีเราก็บ่ต้องเอาท่อนที่เพิ่นแก่หลายค่ะพี่น้องคันแก่หลายบางทีก็มีท่อนในนาเราก็ไปปล่อยไปเลี้ยงบ่ได้ค่ะพี่น้องงัวก็ต้องขังคอกเนาะเออเราก็ต้องหาอาหารให้เพิ่นก็เป็นเฟียงเนาะเป็นฟางอัดก้อนคันเราเอาท่อนพันธุ์ขนาดแบบว่าพอดีเนาะเราบ่ต้องเอาแก่หลายค่ะพี่น้องอืมบ่ต้องแก่หลายแล้วก็บ่เอาให้ตัดได้ป้อนกับหญ้าที่เราปลูกนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่นก็จะพันกันเบิ่งอ่าท่อนนี้แตกฮอดไอ้ท่อนข้างบนเลยอืมเวลาเราปลูกเราก็จะนอนลงเนาะไอ้นอนลง เดี๋ยวท่อนไอ้โคนเพิ่นก็จะแตกเร็วกว่าท่อนไอ้ท่อนกลางลำเพิ่นค่ะพี่น้องอืมจะแตกยอดดีกว่า จะดีค่ะพี่น้องยอดก็จะอวบจะสวยเนาะตามที่แม่เดฟปลูกมาเนาะอันนี้คือประสบการณ์ของแม่เดฟอ่าที่เคยปลูกเคยทำมางัวเนาะเราก็ต้องมีแหล่งอาหารเราเลี้ยงงัวเราก็ต้องมีแหล่งอาหารให้เพิ่นค่ะพี่น้องสิไปอาศัยแต่หญ้าธรรมชาติเนาะหน้าฝนนี่เพิ่นก็เฮ็ดไร่ใส่เพิ่นก็จะพันกันเบิ่งอ่าท่อนนี้แตกฮอดไอ้ท่อนข้างบนเลยอืมเวลาเราปลูกเราก็จะนอนลงเนาะไอ้นอนลง เดี๋ยวอันอันนี้เป็นท่อนกลางๆลำเพิ่นเนาะค่ะท่อนกลางลำที่แม่เดฟให้เบิ่งตะกี้นี่ก็คือเป็นโคนเพิ่นเนาะเออกันเนาะพี่น้องรากจะพันกันแบบนี้ นี่ มันก็จะดึงขึ้นยากแต่ว่าอันอันนี้เป็นท่อนกลางๆลำเพิ่นเนาะค่ะท่อนกลางลำที่แม่เดฟให้เบิ่งตะกี้นี่ก็คือเป็นโคนเพิ่นเนาะเออแบบว่าตาบอดเพิ่นเอิ้นเนาะ <laughs> เพิ่นก็จะบ่งอกค่ะพี่น้องหญ้าเนเปียปลูกไว้ให้งัวค่ะพี่น้องเนาะเป็นอันนี้อาหารให้งัวกับหญ้าที่เราปลูกนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะหน้าเราก็ไปปล่อยไปเลี้ยงบ่ได้ค่ะพี่น้องงัวก็ต้องขังคอกเนาะเออเราก็ต้องหาอาหารให้เพิ่นก็เป็นเฟียงเนาะเป็นฟางอัดก้อนจะดีค่ะพี่น้องยอดก็จะอวบจะสวยเนาะตามที่แม่เดฟปลูกมาเนาะ อันนี้คือประสบการณ์ของแม่เดฟอ่าที่เคยปลูกเคยทำมาเพิ่นนี่ก็จะ แตกช้าแหน่แตกยอดช้ากว่าอันนี้เนาะแต่ว่ารากก็ออกยาวคือกันล่ะค่ะพี่น้องอืม รากก็ออกแบบยาวแตกตาดีว่าก็บ่เป็นหยังก็ติดดีคือกันแต่ว่าก็จะเฮ็ดยากเนาะอืมจะ เฮ็ดได้ช้ากว่าที่เราแช่ไว้แบบว่าเพิ่นกำลังแตกเนาะท่อนกลางเพิ่นก็จะพันกันเบิ่ง อ่าท่อนนี้แตกฮอดไอ้ท่อนข้างบนเลยอืม เวลาเราปลูกเราก็จะนอนลงเนาะ ไอ้นอนลงเดี๋ยวท่อนไอ้โคนเพิ่น ก็จะแตกเร็วกว่าท่อนไอ้ ท่อนกลางลำเพิ่นค่ะพี่น้องอืมจะแตกยอดดีกว่าประมาณอ่าสามท่อนเนาะอ่าสามท่อน อันนี้ละเราก็บ่ต้องเอาอันนี้ ให้แก่หลายเพิ่นก็จะงอกดีการงอก มาดูหญ้ากันค่ะพี่น้องคะหญ้าที่แม่เดฟตัดอ่าชำไว้เนาะแช่น้ำไว้ค่ะพี่น้อง เพื่อจะ ท่อนไอ้โคนเพิ่น ก็จะแตกเร็วกว่าท่อนไอ้ ท่อนกลางลำเพิ่นค่ะพี่น้องอืมจะแตกยอดดีกว่าอันนี้แม่เดฟแช่ไว้หลายมื้อโพดค่ะพี่น้อง ปกติก็จะแช่กันอยู่สามคืนเฮาก็ไปปลูกได้เนาะพอเพิ่นแตกรากน้อยๆเพิ่นนี่ก็จะ แตกช้าแหน่แตกยอดช้ากว่าอันนี้เนาะแต่ว่ารากก็ออกยาวคือกันล่ะค่ะพี่น้องอืม รากก็ออกแบบยาวแตกตาดีอยู่คันเฮาเอา ท่อนพันธุ์ขนาดแบบว่าพอดีเนาะเฮาบ่ต้องเอาแก่หลายค่ะพี่น้องอืม บ่ต้องแก่หลายแล้วก็บ่เอาให้ตัดได้ อันอันนี้เป็นท่อนกลางๆลำเพิ่นเนาะค่ะท่อนกลางลำ ที่แม่เดฟให้เบิ่งตะกี้นี่ก็คือเป็น โคนเพิ่นเนาะเออนี่เนาะคือลำมัน เออมันก็จะแตกยอดอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ อันอันนี้เป็นท่อนกลางๆลำเพิ่นเนาะค่ะท่อนกลางลำ ที่แม่เดฟให้เบิ่งตะกี้นี่ก็คือเป็น โคนเพิ่นเนาะเออในนาเฮาก็ ไปปล่อยไปเลี้ยงบ่ได้ค่ะพี่น้องงัวก็ต้องขังคอกเนาะเออเฮาก็ต้องหาอาหารให้เพิ่นก็เป็นเฟียงเนาะเป็นฟางอัดก้อนเพิ่นก็จะพันกันเบิ่ง อ่าท่อนนี้แตกฮอดไอ้ท่อนข้างบนเลยอืมเวลาเฮาปลูกเฮาก็จะนอนลงเนาะ ไอ้นอนลงเดี๋ยว อันอันนี้เป็นท่อนกลางๆลำเพิ่นเนาะค่ะท่อนกลางลำ ที่แม่เดฟให้เบิ่งตะกี้นี่ก็คือเป็น โคนเพิ่นเนาะเออ คันเฮาเอา ท่อนพันธุ์ขนาดแบบว่าพอดีเนาะเฮาบ่ต้องเอาแก่หลายค่ะพี่น้องอืม บ่ต้องแก่หลายแล้วก็บ่เอาให้ตัดได้ปะก็บ่เป็นหยังก็ติดดีคือกันแต่ว่าก็จะเฮ็ดยากเนาะอืมจะ เฮ็ดได้ช้ากว่าที่เฮาแช่ไว้แบบว่าเพิ่นกำลังแตกเนาะท่อนกลางเพิ่นนี่ก็จะ แตกซ่าแน่แตกยอดซ่ากว่าอันนี้เนาะแต่ว่ารากก็ออกยาวคือกันล่ะค่ะพี่น้องอืม รากก็ออกแบบยาวแตกตาดีอยู่เพิ่นก็จะพันกันเบิ่ง อ่าท่อนนี้แตกฮอดไอ้ท่อนข้างบนเลยอืมเวลาเราปลูกเราก็จะนอนลงเนาะ ไอ้นอนลงเดี๋ยวค่ะพี่น้องคะ ท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียเนาะคันจะให้ดีเราก็บ่ต้องเอาท่อนที่เพิ่นแก่หลายค่ะพี่น้องคันแก่หลายบางทีก็ มีท่อนในนาเราก็ ไปปล่อยไปเลี้ยงบ่ได้ค่ะพี่น้องงัวก็ต้องขังคอกเนาะเออเราก็ต้องหาอาหารให้เพิ่นก็เป็นเฟียงเนาะเป็นฟางอัดก้อนอันนี้แม่เด็บแช่ไว้หลายมื้อโพดค่ะพี่น้อง ปกติก็จะแช่กันอยู่สามคืนเราก็ไปปลูกได้เนาะพอเพิ่นแตกรากน้อยๆ มาดูหญ้ากันค่ะพี่น้องคะหญ้าที่แม่เด็บตัดอ่าชำไว้เนาะแช่น้ำไว้ค่ะพี่น้อง เพื่อจะประมาณอ่าสามท่อนเนาะอ่าสามท่อน อันนี้ละเราก็บ่ต้องเอาอันนี้ ให้แก่หลายเพิ่นก็จะงอก